สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ โต๊ะคอมที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นเจ้าตัว X-Series นะครับ อ่า ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ตั้งแต่ขานะครับ ยันบนนะครับ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางหูฟังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มแบบสัมผัสครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ หรือจะให้วิ่งแบบนี้ โอเค เดี๋ยวต้องปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่พอปิดไฟก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ด R RGB ด้วยครับ แล้วก็ตัวเมาส์เป็นแบบ Fantech RGB นะครับ นี่พอกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ สวยงาม ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับเจ้าตัว X-Series ตัวนี้ครับ โต๊ะคอมพิวเตอร์ แข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยงามครับ วางจออันนี้ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เมาส์คีย์บอร์ด แล้ววางโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องได้สบายๆ